สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วง ค่ำๆนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้าก็มีมีดนะคะ มีมีดชุดใหม่เนาะมาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะเป็นมีดทรงที่ สำหรับฟันไม้นะคะ มีมาทั้งหมด10เล่มเนาะ10เล่มวันนี้เขาจะเป็นชุดของเหล็กรางรถไฟนะคะ เหล็กรางรถไฟ10เล่ม ก็จะมีทรงโบวี่นะคะ แล้วก็มีเหน็บด้วยเนาะ กระดาษก็วางไหนก็ไม่ได้อะ วันนี้นะคะใกล้ค่ำแล้วนะวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่11นะคะ วันพฤหัสที่11ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมงเนาะวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ มืดครึ้มทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ฝนตก ฝนก็ตกลงมาด้วยนะ หน้าหนาวเนี่ยอากาศ3ฤดูนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน เดี๋ยวมาดู มีดของเราดีกว่าค่ะ มีดวันนี้นะคะเขาเป็นชุดของมีดฟันไม้เนาะมีมา10เล่มเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ก็ เป็นราคากลางเดือนนะคะ ปกติก็จะขายอยู่ที่เล่มละ800 บาทเนาะ ชุดนี้นะคะ แม่ค้าให้ราคาเท่ากันหมดนะคะ อยู่ที่เล่มละ750 บาทค่ะ แถมฝักให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกกันค่ะ เอาเล่มที่1ก่อนเนาะ ดูเล่มแรกค่ะ เล่มแรกนะคะ เล่มนี้เล่มที่1ค่ะ เขาจะเป็นทรงโบวี่นะคะ โบวี่ ปลายแหลมๆแบบนี้เนาะ กว้าง 2.2 ยาว 12 นิ้วสันโคน 8.5 มิลค่ะ น้ำหนัก 700 กรัม น้ำหนักขนาด 700 กรัมนะคะ จะเป็นขนาดที่น้ำหนักไม่หนักไม่เบานะคะ ขนาดพอดีมือนะคะสำหรับแม่ค้าว่าเนาะ ถ้า 800 850 900 เขาจะ หนักไปนะคะ ถ้า 700 ประมาณนี้นะคะ 700 กรัมค่ะ ชุดนี้เนาะ สวยมากโบวี่นะคะ ปกติแม่ค้าจะขายอยู่ที่เล่มละ800 บาทนะคะ ชุดนี้เป็นราคากลางเดือนนะคะ750 บาทค่ะ แถมฝักให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ เมื่อวานแม่ค้าลงมีดเล็กไปแล้วเนาะมีดเล็กก็ ปิดไปหมดนะคะ ปิดไปหมดทุกเล่มละ วันนี้เป็นมีดใหญ่บ้างนะคะ ต่อไปเล่มที่2โบวี่เล่มที่2ค่ะ กว้าง 2.2 ยาว 12.2 สันโคน 8 มิลค่ะ น้ำหนัก 700 กรัม ด้ามจับก็ 7 นิ้วคอเหล็กนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ค่ะ ชุดนี้เป็นเหล็กรางรถไฟบ้างนะคะ ทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะไม่มีปัญหาเรื่องคมค่ะ ต่อไปเล่มที่3ค่ะ โบวี่เล่มที่3เล่มนี้ กว้าง 2.2 ค่ะยาว 12.2 สันโคน 8.5 มิลน้ำหนัก700กรัม เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะทรงโบวี่เนาะ โบวี่มงนะคะชื่อเขาโบวี่มงเนาะ ด้ามจับเท่ากันนะคะ7นิ้วคอลิกค่ะ ทุกเล่มแบบเทสฟันไม้เนื้อแข็งให้เรียบร้อยนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแถมฝักให้ด้วยค่ะ ต่อไปเล่มที่4เล่มที่4เล่มนี้กว้าง 2.3 ยาว 12.4 สันโคน 8.5 มิลค่ะน้ำหนัก700กรัม แม่ค้าจะเน้นสันใหญ่ๆนะคะน้ำหนักพอดีพอดีแบบนี้เนาะ เพราะว่าถ้ามีดเล่มใหญ่แบบนี้ลูกค้าก็จะเน้นฟันไม้นะคะ เน้นฟันไม้สันก็จะต้องใหญ่นะคะสัน7 8 9 มิลเลยค่ะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ต่อไปเล่มที่5โบวี่เล่มที่5เล่มนี้ค่ะกว้าง 2.3 ยาว 12.6 สันโคน 6 มิล สันโคน 8 มิลค่ะน้ำหนัก700กรัมนะคะ ไหมคะเน้นสันใหญ่เนาะ8 มิลนะคะ9 มิลนะคะบางเล่มก็มีถึง1 เซนนะคะแล้วแต่ว่าเนาะ คมกริบแบบนี้เลยค่ะเหล็กรางรถไฟนะคะเขาก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง การแตกการหักนะคะเพราะว่าเหล็กรางรถไฟเขามีเนื้อเหนียวเนาะเนื้อเหนียวไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้งานอะไรค่ะ1 ถึง 5ไปละ อ่ะต่อไปเล่ม6เล่ม6เล่มนี้เขาจะเป็นทรงกุลขานะคะทรงกุลขามีมาเล่มเดียวค่ะกว้าง 2.4 ยาว 11.7 สันโคน 9.5 มิลค่ะเล่มนี้กุลขาเล่มนี้800กรัมนะคะ กุลขามีมาเล่มเดียวหนักมากเลย800กรัมเนี่ยไหมคะว่า800กรัมนี่หนักนะคะ ส่วนมากเนาะถ้าแบบ700กรัมเนี่ยจะพอดีนะคะสำหรับแม่ค้านะคะ กุลขามีมาเล่มเดียวนะคะต่อไปเล่มที่7เล่มที่7เขาจะเป็นทรงเหน็บค่ะกว้าง 2.3 ยาว 12 นิ้วสันโคน 8.5 มิลเล่มนี้น้ำหนัก750กรัมค่ะ เขาเป็นทรงฟันไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นโบวี่มีดเหน็บมีดกุรขาเนาะ750 บาททุกเล่มนะคะ สวยมากเลยเหน็บก็สวยค่ะต่อไปเล่มที่8ก็จะเป็นทรงเหน็บนะคะ ทรงเหน็บหลังตรงแบบนี้เนาะกว้าง 2.3 ยาว 12 นิ้วสันโคน 8.5 มิลน้ำหนัก700กรัม ใช่ไหม700กรัมค่ะ ลูกค้าบอกว่า เวลาเก็บกระดาษนั้นให้แม่ค้าระวังด้วยนะคะเพราะว่า <laughs> เห็นแล้วเสียวแทน กระดาษมันเยอะนะคะแม่ค้าปาดแบบนี้ทุกวันเนาะ ก็ทำคลิปเสร็จก็ไล่เก็บกระดาษต่อนะคะ ทรงเหน็บแบบนี้เขามี2เล่มนะคะเล่ม7เล่ม8ค่ะ ต่อไปเล่ม9เล่ม9เขาจะเป็นแลมโบ้หลังแอนค่ะแลมโบ้หลังแอนมีมาเล่มเดียวนะคะ กว้าง 2.4 ยาว 11 นิ้วสันโคน 8.5 มิลน้ำหนัก 700 กรัมค่ะแลมโบ้เล่มนี้ด้ามจับ 7 นิ้วไหมด้ามจับ 8 นิ้วนะคะ คอเหล็กค่ะแลมโบ้เล่มนี้ แลมโบ้มีมาเล่มเดียวนะคะเขาเป็นแลมโบ้หลังแอนแอนนิดนึงนะคะ ทุกเล่มนะคะ ก็เป็นทรงฟันไม้เนาะ test ฟันไม้เนื้อแข็งให้ไม่มีปัญหาเรื่องคมอะไรนะคะ แลมโบ้ค่ะ ต่อไปเล่มที่10อ๋อเล่มที่10ก็ยังเป็นโบวี่อยู่ โบวี่เล่มนี้ค่ะ กว้าง 2.4 ยาว 12.4 สันโคน 8 มิลน้ำหนักเล่มนี้ 750 กรัมนะคะ ก็ถ้าพี่ๆอยากเห็นรูปชัดๆ ทักไลน์ค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้ขอดูรูปเพิ่มเติม ขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้เนาะ ชุดมีดเหน็บมีดฟันไม้นะคะ ก็เหล็กรางรถไฟค่ะเล่มละ 750 บาทนะคะ แถมฝักให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจทักมาค่ะ ที่ 062-950-7582 นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ